สวัสดีค่ะ พี่เมย์บริษัทจัดหางาน เอส พี ที Big One นะคะ อยู่รามอินทราซอย สี่สิบ แยก สามสิบสามขีดห้า เนาะ วันนี้พี่เมย์จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็มีข่าวดีมาแจ้งนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปีชายนะคะ ที่ร่างกายยังแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะคะ และคนที่มีทุนน้อย ทุนน้อยนะคะ ย้ำว่าทุนน้อยอ่าที่อยากจะไปทำงานนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาพี่เมย์ได้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้นายจ้างเขาจะมาสอบด้วยตัวเองนะคะอ่าจะเป็นสร้างสถานีรถไฟ แล้วก็สร้างอาคารตึกแถวแถวไทเปนะคะ แล้วก็พอดีมีคนอ่าทักเข้ามาถามเยอะว่าทุนน้อยไปได้ไหม ทีนี้อ่าพี่เมย์ก็เลยจัดโปรโมชั่นสำหรับโควต้าชุดนี้เท่านั้นนะคะ คนที่มีทุนน้อยมีเท่าไหร่นะคะอ่าโทรมาถามหรือแอดมาถามพี่เมย์ได้ เดี๋ยวพี่เมย์ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เอ่อยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อเราเอ่อเป็นตัวแทนบริษัทจัดหางานบิ๊กวันนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไซต์งานแล้วนะคะ ก็คืออ่าเป็นนายจ้างเบสนายจ้างเบสอะไรนะผู้จัดการ
นายจ้างเบสเอ่อชื่อภาษาจีนว่าจงหวากงเฉิน
อ่าจงหัวกงเฉินนะคะ ก็คือที่เราจะมาสอบวันที่หนึ่งนี้นะคะหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ อ่านะคะ ก็คือสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะอ่าก็คืออยากจะมาสมัครก็คือเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อลงทะเบียนนะคะ กับเจ้าหน้าที่ในบริษัทจัดหางานของเราได้เลยนะคะ อันนี้หน้าไซต์งานก็คือเขาขึ้นเขาขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง โอ ที นะคะนายจ้างจะเดินทางไปคัดตัวที่เมืองไทยนะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ก่อสร้างตึกอาคาร ซึ่งนายจ้างเบสจะมีไซต์งานนี่เป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าเนื่องจากว่างานนี้นะคะสำหรับคนทุนน้อยเอ่อไม่มีเงินทุนที่จะไปสามารถปรึกษาพวกเราได้นะคะ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายนะคะ คนไทยก็คือเขาก็จะให้ทำงานประมาณว่ามัดเหล็ก ก็คือถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วน่าจะเป็นการมัดเหล็ก จะเป็นการมัดเหล็กมากกว่านะคะ แล้วก็จะมีรับช่างไม้ ช่างไม้แล้วก็รับช่างเหล็ก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่จะมาสอบก็คือจะต้องเป็นไม้หรือว่าเหล็ก แต่ว่าเหล็กนี่น่าจะเอ่อไม่อยากการันตีคำว่าโอเยอะ แต่ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าใครดูก็รู้เลยว่ามาเนี่ยรับรองว่าได้ทำแน่นอนทีนี้ ยังไม่มีคนไทย เพราะฉะนั้นจึงจะเป็นไซต์งานแรกที่เราจะนำคนไทยเข้ามาส่วนหอพัก อันนี้จะเป็นอของคนไต้หวันบางส่วน ส่วนคนไทยที่กำลังจะเดินทางเข้ามาเนี่ยเขากำลังก่อสร้างอยู่ เพราะฉะนั้นคนไหนที่สนใจนะคะ ก็คือสามารถติดต่อเข้ามาได้ ก็คืองานนี้ทุนน้อย ทุนน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ปรึกษาเราได้นะคะ ก็คือไซต์งานสะอาดสะอ้านมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลพวกเราก็คืออนุญาตให้พวกเราถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกท่านนะคะที่สนใจนะคะ มีแค่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะ สอบวันเดียวเท่านั้นนะคะ วันอื่นไม่มีแล้วนะ วันอื่นไม่มีแล้วนะคะ ก็คือมีแค่วันที่หนึ่งมีนาคม เพราะฉะนั้นยังมีเวลาลงทะเบียนนะคะ ยังมีเวลาค่ะ ก็คือโอ้โหไซต์งานแบบน่าทำมากค่ะ ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายนะ มัดเหล็กเพราะว่าทุกอย่างเขาได้ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ น่าอยู่มากแล้วก็การคมนาคมสะดวกสบายไม่ได้ไกล มากนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะคะของประเทศไต้หวันนะคะ ก็คือไซต์งาน ก่อสร้างนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เซเว่นอะไรก็มีนะคะพี่ ก็คือมีอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก ทุกคนนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สอบวันที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ลงทะเบียนหรือว่าโทรสอบถามได้นะคะ